สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าสี่ บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้แม้จะมีการขยับขึ้นประมาณ ห้าสิบ เซนต์ หลังจากร่วงลงแตะระดับต่ำสุดใหม่ในรอบ สาม เดือนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวัน แต่ราคาทองคำยังได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นในระยะสั้น ขณะที่การคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดกับประเทศอื่นๆอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาที่เร็วเกินคาด ปัจจัยดังกล่าวยังหนุนให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้น และกดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งรวมถึงราคาทองคำด้วย ทั้งนี้สกุลเงินยูโรร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบสี่ เดือนที่ระดับ หนึ่งจุดสองแปดห้าแปด ดอลลาร์ โดยได้รับแรงกดดันจากการคาดการณ์ที่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังจะเติบโต และสอดคล้องกับการที่เฟดจะเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงต้นปีหน้า สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสองห้า ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares สะสมโลหะเงินเพิ่ม สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดจุดหกหก ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเก้าจุดศูนย์สาม บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก อ่อนตัวลง หนึ่งจุดศูนย์เก้า สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสองเก้าสามห้า บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบสี่จุดสองแปด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่มจากนายกจีนชี้เศรษฐกิจโตในกรอบอย่างเหมาะสม นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนกล่าวในการเปิดการประชุม World Economic Forum ในนครเทียนจินทางตอนเหนือของจีน ว่าเศรษฐกิจของประเทศกำลังเดินหน้าตามแผนด้วยอัตราการขยายตัวที่ระดับ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ การจ้างงานดีขึ้นและอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรก แม้เครื่องชี้วัดเศรษฐกิจบางตัวจะมีความผันผวน แต่นายหลี่ยังกล่าวว่า เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เศรษฐกิจจีนจะเผชิญกับความผันผวนในระยะสั้น เช่นการใช้ไฟฟ้าปริมาณการส่งขนส่ง และการจับจ่ายใช้สอย รวมถึงการปล่อยเงินกู้ อย่างไรแล้วก็ตามเศรษฐกิจจีนยังมีการขยายตัวตามทิศทางที่มีการวางไว้ อย่างไรแล้วก็ตามการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันจะมีการปรับตัวลดลง ยังหนุนราคาน้ำมันดิบในตลาดไนเม็กซ์ให้ขยับขึ้น ยังคงส่งผลเชิงบวกพยุงราคาทองคำไว้ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าไนเม็กซ์ปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันอังคาร โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐจะดิ่งลงอีกครั้ง หลังจากรายงานยังมีการบ่งชี้ว่าจะมีการปิดท่อส่งน้ำมัน พีโนเอ็กซ์เพรส ที่ประสบความล่าช้า โดยท่อนี้จะจัดส่งน้ำมันดิบจากรัฐไวโอมิงมายังรัฐโอคลาโฮมา ทั้งนี้สำนักงานสารสนเทศหรือ อี ไอ เอ จะมีการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ในคืนวันพุธ โดยโพลของรอยเตอร์คาดว่าสต็อกน้ำมันดิบอาจจะดิ่งลง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรล แต่อย่างไรแล้วก็ตามราคาน้ำมันดิบยังคงดิ่งลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบเจ็ด เดือน และยังคงเคลื่อนไหวใต้ระดับ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล ทำให้การบรรยากาศการซื้อขายของตลาดน้ำมันยังคงผันผวน ขณะที่ค่าเงินบาทในช่วงเช้ายังคงแกว่งตัวในกรอบหลังจากขาดปัจจัยหนุน ขณะที่ยูโรเริ่มดีดกลับสวนทางทางเทคนิค ดอลลาร์เช้านี้แกว่งตัวใกล้เคียงกับเมื่อวาน เนื่องจากตลาดยังขาดปัจจัยใหม่เข้ามาสนับสนุน ขณะที่สกุลเงินยูโรมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินบาทในระยะสั้น ตามการดีดตัวกลับทางปัจจัยทางด้านเทคนิค หลังจากการอ่อนค่ามาค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมา ทั้งนี้อัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้ อยู่ณระดับ สามสิบสองจุดหนึ่งหนึ่งสอง บาท ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินกล่าวว่าค่าเงินบาทอาจจะมีการแกว่งตัวในกรอบแคบ เนื่องจากยังไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆมาสนับสนุน โดยแรงซื้อขายยังเป็นไปตามแรงซื้อขายเก็งกำไรของธนาคารในประเทศเป็นหลัก ส่วนการไหลเข้าของเงินทุนต่างประเทศในตลาดตราสารหนี้และตลาดหุ้นไทย ยังคงมีเข้ามาแต่ไม่ได้เป็นระดับที่มากพอที่จะสร้างทิศทางให้ชัดเจน โดยดีลเลอร์มีการคาดการณ์ในส่วนของแนวรับของเงินบาทที่ระดับ สามสิบสองบาทสิบห้า สตางค์ และแนวต้านที่ระดับ สามสิบสองบาทแปด สตางค์ การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงมีแรงขายกดดันให้เข้าใกล้ระดับต่ำสุดเดิมในโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากหลุดยังมีโอกาสเกิดแรงขายตามมา เบื้องต้นประเมินแนวต้านสำคัญในโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยแนะนำเปิดสถานะขาย หากราคาขยับขึ้นและยังไม่สามารถยืนเหนือโซนดังกล่าว หรือหากต้องการเปิดสถานะซื้อ อาจรอการตั้งฐานของราคาในโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เพื่อหวังจังหวะการดีดตัว หากรับความเสี่ยงไม่ได้มากพออาจจะชะลอการเปิดสถานะซื้อออกไปก่อน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ